สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วครับ ย่ำนา โอ้ สงสัยต้องเลิกครับแบบนี้ นี่ครับรอยปั่นเมื่อวานครับโอ้โหครับหญ้าทางนั้นวันนี้ให้ย่ำจะหว่านพรุ่งนี้ครับรีบไปไหน ดูครับโอ้โห ตายแล้ว ฝากถึงเจ้าของนาครับจะรีบไปไหนครับทำไมไม่ปั่นหมากไว้ โอ้โห มันมันย่ำยากนะครับ โอ้ ดูครับเจอแต่ละแปลง เจอเจอแต่ละแปลงเนี่ยแบบอืม อย่างนี้ก็ไล่สองร้อยยี่สิบเท่าเดิมครับ เนี่ยอ่าเก้าไร่ครับวันนี้เก้าไร่ผมว่านะว่าน่าจะหมดวันครับ มาสองคันกับนพดลอันนี้ อ่าให้จ้างเพื่อนขับครับ ผมมาช่วยยกของแล้วก็อ่าคอยดูครับอันนี้ให้เพื่อนให้เพื่อนขับ รถผมครับ วันนี้ก็ อ่าจากคลิปที่แล้วครับก็มี อ่าทุกคนหลายคนนะครับถามมาว่า ท่อเสียงลั่นดีเสียงเพราะดีอ่าท่อช่างตาครับอันนี้หักเดียวครับไม่ใช่สองหักอันนี้หักเดียว ชุดท่อชุดกรองนะครับ ดูครับโอ้โหดูครับเนี่ยทางบนครับ ดูหัวคะนาครับ ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ สุดยอดมาก โอ้มีของแถมครับทุกคนแปลงนี้แปลงนี้มีของแถม ปลาช่อนเยอะครับ ปั๊บ โอ้หิวไปแล้วครับโอ้ครับ ได้มาสามสี่ตัวแล้วครับตัวมันเริ่มเลยครับ เอา โอ้ นี่เราเจ้าของนาเขาเล่นอะไรไว้ให้ไหมนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เลี้ยวดิ อะไรวะ อะไร ไหนเอ้า เฮ้ย หาเครื่องเนี่ย
ส่วนว่ะ
นี่ครับป่าเยอะครับ นี่ครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ว่าโบดโลกว่าได้เนาะ เนี่ยประมาณดูดูที่แขนผมแล้วประมาณสักโลได้ครับ เพียบเลยครับวันนี้ ไอ้น้องเก็บดิ เดี๋ยวยาฆ่าหญ้าผสมหน่อยมันจะได้ชุ่มปอด เต็มถังครับ คุ้มแล้ววันนี้ ไปเรากลับบ้าน นี่ครับ สรุปแล้ว ไม่เสร็จครับหนีไม่ทันคนย่ำโอ้โหเจ้าของนา นี่ นี่ครับ เมียใช้มาปั่นนาครับเมื่อวาน แอบมากินเหล้าครับ ไม่ทันมัวแต่มัวแต่ลำเขาเรียกเขาเรียกลำแต่มันเรียกลำน่าจะจบนาฏศิลป์มาครับเนี่ย ลำครับเอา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 เฮ้ยเฮ้ยเย็บเย็บ <laughs> โอ้โห อยู่ตั้งนานครับไม่ยอมปั่นหมัก พอเขามาย่ำปั่นครับก็ยังไม่เสร็จ ไปขับเหยียบมันดิ โอ้โหดูใส่หัวคนย่ำนี่ก็ใส่หัวครับทุกคน โอ้ดูดูดูชิวจัด ดู ดูดูดู นี่ครับ เห็นไหมดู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 มองดูมอง ดู มองหน้าด้วยเป็นไง บอกแล้วครับเขาให้เรียนช่างยนต์ช่างไฟช่างเชื่อมไม่เรียนครับเรียนนาฏศิลป์ลำครับ <laughs> โอ้ ลำจริงๆ ดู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  เห็นไหมเนี่ยเขาทำงานกันเขารีบเขาร้อนดู ให้รถจำนาเหยียบล้อแล้ว ครับโอ้เดี๋ยวดู ตาก้าวไล่ครับแม่งปั่นสามวันน่ะโอ้ยงามไส้ เนี่ยคนยามก็จะรีบ <laughs> ดู เหยียบใบปั่นมันดิ เหยียบใบปั่นมันดิ โอ้โหเด้ นี่ครับ ปวดใจครับเจอเจ้าของนาแบบนี้